รู้ว่าสะดวกแบบนี้ติดไปนานแล้วค่ะ ใครจะไปคิดว่าปลั๊กพ่วงจะติดผนังได้ คือว่าที่บ้านแจงติดปลั๊กไฟใหม่ค่ะ เป็นของ Enver Power Track เป็นรางปลั๊กไฟอัจฉริยะรุ่น Slim S ตัวนี้ขนาด เจ็ดสิบห้า เซนนะคะแจงก็จะเลือกติดตรงมุมกาแฟตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ จากแบบเดิมที่ต้องคอยต่อปลั๊กพ่วงจากมุมนู้นมาเสียบตรงนี้บอกเลยว่ายุ่งยากมากๆ บางทีก็เสียบไปถึงด้วยค่ะ เพราะว่าปลั๊กพ่วงมันสั้นเกิน พอเปลี่ยนมาใช้ปลั๊กของ Enver ก็สะดวกสบายขึ้นมากค่ะ และดีไซน์คือสวยเรียบหรูมาก ที่ไม่ธรรมดาเลยคือตัวอะแดปเตอร์นะคะเขามีฟังก์ชัน double lock ซึ่งเราสามารถเลื่อนอะแดปเตอร์ไปตามรางได้ ถ้าเวลาเจอสายสั้นๆ ก็สามารถเลื่อนแล้วก็ไปเสียบได้เลยค่ะ สามารถเสียบค้างไว้แบบนี้ได้ไม่ต้องดึงปลั๊กเข้าออกนะคะ แค่หมุนซ้ายก็ปิดการใช้งาน ส่วนหมุนขวาก็เปิดการใช้งานได้ปกติเลย เราก็สามารถเพิ่มหรือลดอะแดปเตอร์เองได้ โดยไม่ต้องพึ่งปลั๊กพ่วงอีกเลยค่ะ รองรับการจ่ายไฟได้มากถึง แปดพัน วัตต์ ส่วนตัวอะแดปเตอร์ก็มีให้เลือก สอง แบบนะคะ ทั้งแบบปลั๊กสามตาที่เราคุ้นเคย และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ค่ะ ที่เอาไว้เสียบพวกปลั๊กมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กได้แบบสบายๆ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์เลยค่ะและส่วนตัวรางปลั๊กไฟเนี่ยมีความยาวให้เลือก สาม ขนาดเลยนะคะ สี่สิบ เซน เจ็ดสิบห้า เซน แล้วก็ หนึ่งร้อย เซนค่ะ เรียกได้ว่าจบครบในตัวเดียวทั้ง smart function แล้วก็เป็นของแต่งบ้านไปในตัวเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆอ๋อแล้วเขาก็มีทีมช่างมาติดให้ถึงที่เลยนะคะ เราเลือกบริเวณที่ติดปลั๊กได้ด้วย มีรับประกันสินค้า สอง ปีเลยค่ะ พิกัดร้านเดี๋ยวแจงจะขึ้นไว้ให้นะทุกคน บ๊ายบาย